สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยมาอยู่กับ Money PS นะครับในของคลิปนี้วันนี้เราก็จะมาในของตัวแอปไพ่แคนหรรษานะครับซึ่งในตัวแอปนี้ในปัจจุบันนี้ก็ยังถอนแล้วก็ยังแลกเงินได้ตามปกตินะครับจะเป็นของ True Money Wallet หรือจะเป็นของเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็คือในตัวแอปนี้เขามีการอัปเดตมาใหม่เนาะส่วนการเล่นเกมการแข่งขันอะไรประมาณนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนมาถ้าเราจะมาเล่นแข่งขันแล้วก็เข้ามาดูได้นะครับแต่ถ้าเราจะเล่นเอาเหรียญนะเราต้องเข้ามาดูว่าตรงไหนมันได้เหรียญมั่งนะครับก็จะมีทั้ง3อันนี้นะครับก็เข้ามา ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะไม่มีแล้วนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่เข้ามาตรงนี้นะครับถ้าเราอยาก จะแข่งขันแล้วก็ได้เหรียญเอาเหรียญหรือก็คือแต้มครับข้างบนนี้นะครับคอยนะ ผมมีอยู่ทั้งหมด 49,358 แต้มนะครับถ้าเราจะเล่นแล้วก็เอาแต้มนะครับอันนี้เล่นฟรีนะอันนี้เล่นฟรีเล่นฟรีไม่มีการเติมเงินไม่มีการลงทุนนะอันนี้เล่นฟรีนะครับนะเล่นฟรีเท่านั้นให้เรากดเข้าไป จากตรงนี้แล้วก็กดไปที่ คอยนะครับกดจากตรงนี้นะเราถึงจะได้แต้มหรือว่าได้คอยของเราข้างบนนี้นะครับ เราต้องกดจากตรงนี้นะครับคอยจำนวนมากเรากดเข้าไปนี่เขาจะมีเวลาเล่นนะครับว่าเราได้อะไรบ้างเวลาเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือ ให้เราเล่นนะครับประมาณ ช่วงเวลา 12:30 น.เราเข้ามาเล่นถ้าเราจะเล่น ก็ให้เราเอาเพชรนะครับที่เรามีอยู่ข้างบนนี้เอามาลงข้างล่างนี้ซึ่งเพชรนี้เราได้จากในการแชร์นะครับได้จากในการแชร์เนาะแค่เรากดแชร์เท่านั้นเราก็ได้แล้ว30เพชรนะครับไม่จำเป็นต้องเติมอะไรเท่านั้นเล่นฟรีได้นะแนะนำให้เล่นฟรีนะครับแล้วก็จะมีตั๋วฟรีด้วยตั๋วฟรีถ้าเราได้ตั๋วฟรีก็ให้เรากดเล่นไปถ้าชนะก็จะได้ คอยประมาณนี้1,000 คอยตรงนี้ก็จะเอามาแบ่งกันส่วน 20,000 คอยตรงนี้ก็จะมาแบ่งกันที่1ที่2ที่3อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเวลาเนาะก็เราจะประมาณนี้นะครับและส่วนนะครับถ้าเราทำภารกิจสำเร็จเราก็จะได้คอยด้วยนะครับ นี่ทำภารกิจสำเร็จเราก็จะได้อยู่ที่30เพชรด้วยถ้าเราอยากได้คอยนะก็ตรงนี้ เราเล่นครบประมาณนี้ครับผมสักประมาณ200เราก็จะได้อยู่ประมาณ100คอยนะครับก็จะมีภารกิจให้เราทำ ถ้าเราทำภารกิจครบเราก็จะได้คอยนะครับ ดูข้างล่างนะครับข้างล่างก็มีคอยนะนี่ให้เรามาดูนะครับว่าตรงไหนมีคอยบ้างต้องทำอะไรบ้างเราต้องก็ไปเล่นนะครับ ก็อยู่เราประมาณนี้นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูในการแลกเงินนะครับว่าตอนนี้นะครับว่ายังแลกได้อยู่ไหมซึ่งผมได้แลกเอาไว้นานแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูประวัติที่ผมแลกเอาไว้นะครับคือผมแลกเอาไว้แล้วแล้วก็ผมได้ทำการแคปรูปภาพเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูโอเคถ้าเราจะทำการแลกเงินนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เชิญนะครับมันจะมีคำว่าเชิญนะให้เรากดเข้าไป แล้วก็กดไปจากตรงนี้เลยนะครับนี่กดไปที่แลกนะครับ แลก ถ้าเราแนะนำเพื่อนครับอันนี้ถ้าเราแนะนำเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันนะครับเราก็จะได้คะแนนอยู่ตรงนี้นะครับนี่1คนได้ประมาณเท่าไหร่1คนก็ได้สูงสุดอยู่ที่ 1,300 คอยนะครับก็คือ ถ้าเพื่อนของเราสมัครมาแล้วเราจะได้ประมาณ800ถ้าเพื่อนของเราเล่นครบ10 ครั้งอะไรประมาณนี้เราก็จะได้อีก500นะครับก็รวมๆแล้วประมาณ 1,300 คอยหรือว่า 1,300 แต้มนะครับ รหัสเชิญของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้เนาะก็แนะนำเพื่อนได้เชิญเพื่อนนะครับเฟซไลน์อะไรประมาณนี้ก็เชิญไปเลยนะครับ เรากดไปที่แรกกันเลยนะครับ นี่พอเราทำการกดมาตรงแรกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยส่วนคอยของผมก็ในปัจจุบันที่ผมบอกไว้ก็จะอยู่ตรงนี้ของทุกคนจะอยู่ในของหน้านี้ นี่ครับเติมเงินมือถือนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขาแลกไปหมดแล้วนะซึ่งเมื่อกี้ผมเข้ามาแลกไม่ทันด้วย ที่จริงผมก็จะมาแลกด้วยแหละแต่ว่าเข้ามาแลกไม่ทันเขาจะรีนะครับให้บัตรเติมเงินให้เราทุกๆ10 โมงนะครับ เราเข้ามาช้านิดนึงนะครับ ก็อาจจะโดนเขาแลกไปหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ผมเข้ามานะครับ เหลือสักประมาณอีก5นะครับ5ครั้งหรือว่าจำนวนเหลือที่เราสามารถแลกได้จำนวน5ครั้งแต่ว่า ใส่เบอร์โทรช้าไปนะครับซึ่งมันมีช่องให้เราใส่เบอร์โทรด้วย ช่องที่เราใส่เบอร์โทรก็คือช่องนี้นะครับนี่ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับแล้วก็กดไปตรงนี้แล้วก็แลกไปแต่ว่าผมใส่เบอร์โทรช้าไปผมแลกไม่ทันนะครับถ้าเราจะแลกก็กดส่งไปได้เลยนะครับนี่กดส่งไปนะครับก็เราประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูของบัตร True Money Wallet หมดยังอ๋อหมดเหมือนกันนะครับหมดไวมาก นี่ครับแลกบัตรนะครับคือเมื่อกี้ของผมเข้ามา ตรงนี้ยังเหลืออยู่สักประมาณ7ครั้งนะฮะเหลือประมาณ7ครั้งที่เราสามารถแลกได้ตรงนี้เหลือ4ครั้ง แล้วก็กลับมาดูอีกทีนึงคือ โดนแลกหมดแล้วครับ <laughs> แลกไวมากพูดตรงๆถ้าใครจะแลกต้องเข้าให้ไวๆนะครับในของตัวนี้ก็ยังแลกได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมจะให้ประวัติในการแลกของผมให้ทุกคนดูนะครับว่ายังแลกได้ไหม นี่ครับไปที่บันทึกนะถ้าเราจะดูประวัติในการแลกไปที่บันทึกข้างล่างนะครับ กดเข้าไปนะครับ เหมือนว่ามันจะไม่ให้ดูฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันดูไม่ได้นะ นี่ดูได้ครับดูได้ก็ต้องมาในของหน้านี้เนาะ มาหน้านี้แล้วก็ไปที่บันทึกตามที่บอกไว้เลยให้เรากดเข้าไป นี่ประวัติในการแลกของผมนะ ผมได้แลกในของวันที่1นะครับเดือนนี้เลย ก็แลกเป็นบัตรเติมเงินมือถือนะครับก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยละเงินก็เข้าแล้วนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูหลักฐานที่ผมได้ทำการแลกเอาไว้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นประวัติในการแลกเลยอันนี้ผมจะเติมเงินมือถือรัวๆอย่างเดียวนะครับ ไปดูประวัติเลยนะครับ เราก็มาดูหลักฐานหรือว่าประวัติที่ผมแลกเอาไว้นะครับผมได้แคปเอาไว้ซึ่งอันนี้คือผมแคปเอาไว้นะ ตรงนี้ตอนที่ผมแลกนะครับก็ถือว่าผมมันทันอยู่ยังเหลืออยู่ยังเหลือเยอะอยู่ตรง100นี้เหลือ18ครั้ง7ครั้งอันนี้ตอนที่ผมแลกคือผมแลกแป๊บเดียวแหละครับไม่เกิน10นาทีครับบัตรแลกหมดแล้วถ้าเราจะแลกก็กดไปตรงนี้แล้วก็กดไปที่ส่งตามที่บอกไว้ แล้วก็ให้กดยืนยันนะครับยืนยันถูกต้องนะ ดูเบอร์โทรของเราด้วยนะครับ ว่าถูกหรือเปล่าถ้าถูกต้องก็ให้เรากดไปที่ยืนยันถูกต้องนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรากดไปแล้วนะครับยืนยันถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็รอให้เรารอนะครับ พอเรารอแล้วรอสักแป๊บหนึ่งนะก็ประมาณ10 นาที 5 นาทีอะไรประมาณนี้แหละยอดเงินก็จะเข้ามานี่อันนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการถอนหรือว่าเติมเงินมือถือจากแอปไพ่แคงหรรษาก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยก็คือ 100 บาทนะครับโอเคนะครับ ก็ถือว่าในปัจจุบันนี้ก็ยังแลกได้อยู่สำหรับใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็ กดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปใน Play Store แล้วก็มาทำด้วยกันได้เลยนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับให้ทุกคนทำฟรีเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เติมเงินนะ เพราะว่ามันทำฟรีได้นะครับ แนะนำเพื่อนก็ได้ฟรีนะครับ โอเคเนาะวันนี้โอเคมาเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วเข้ามูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ